สรุปผลงานวันนี้คือ สี่สิบสี่ ตัวท่านผู้ชม โหสุดยอดนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ JuJu On Tour นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ่อพี่นกนะครับ วันนี้มีทริปตกปูครับ นะครับ วันนี้ได้เอ่อมาร่วมทริปตกปูครับ อยากกินปูมากๆเลยนะครับ เห็นพี่นกเปิดเอ่อเปิดให้ตกปูวันนี้นะครับ ก็เลยอยากอยากมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันนะครับ ว่าวันเนี้ยผมจะ ตกปูได้สักกี่ตัวถึงนะครับได้ไม่ไหน
ฮะ อ๋อใส่ใส่มันเริ่มเลยอะตกปลายอะ
นี่นะลากมา
เฮ้ยเฮ้ยสู้เว้ยสู้
จับยาว
สองตัว
อืม
ๆปูพิการด้วย
นี่ผมเอาแล้ว ผมเอาแล้ว เอาไปก่อน มีส่งมีส่งไม่มีส่งปลากระพง เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมันนั่นระวัดเลย ฮะ ไปแล้วเดินแล้ว เดินแล้วเดินแล้วเฮ้ย เบายังเบาอยู่ยังเบาอยู่ เบาอยู่
อยู่ไหม
อยู่พี่ โอ้แม่งยึดทั้งเกาะ
เฮ้ยหน้าดีเว้ย
โอ้ยตัวนี้แปดโล แปดโลบู
แปดโลเลยเหรอ
action ไว้ก่อน โหตรงนี้แปดโลเลยอะ
ตัวเดียวเลิกเลยใช่ไหม
แปดโลเลยตัวนี้ action ไว้ก่อนเลย
โอ้เป็นผมนะเซเว่นไทย
ฮะ
รัดกล้ามอย่างเดียวพอแล้วรัดกล้ามเป้งอย่างเดียวพอแล้ว ก็โยนใส่กระป๋องไปเลย
กินยังพี่ออกินยัง
ยัง ผมว่ามันใกล้ใกล้ไปหน่อยของผมอะ
หืมใกล้มันก็เดินใกล้ๆก็เอามี
มัน
แปดแปดโลเลยตัวแรก ไม่น่าเชื่อ
โอ้โหแม่งยังตื้น
อยู่มานานแล้ว
<laughs> ขิงก่อนเลย
ตื้นตื้นน้ำตื้นผมว่า
หนึ่งตัวเขาชมชมมาแล้ว ไม่ใช่ตัวเดียวทั้งวันนะ
ดูเด็กๆตกปูเห็นไหม
ฮะ จับปูไม่ค่อยเป็นด้วย
ฝากติดตามช่อง JuJu On Tour ด้วยนะครับ ตอนจุจุโดนปูหนีบนะครับ
ดีมากพี่เอ้ยเอาติดไข่วะ
เลือดอ่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ติด ปูเฮ้ยใจเย็นไม่เป็นไรพี่ ปล่อยมันติดไปงั้นอะมันเดินย้อนแล้ว
ของผมก็ย้อนดูดิ
ติดด้วยกันนะเด็กงั้นน่ะหรือใครกวาดมาแล้วก็ไม่รู้ ฮะ แม่งไม่เอาอ่ะพี่เฉยเลย ตัวสวยด้วยตัวเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาแล้ว ตัวสวยด้วยตัวนี้ ปล่อยแม่งโดนเดี๋ยว ดูแม่งขึ้นดูแม่งกินพ่นบุ้ยอยู่นู่นเลย ตัวดีพี่ แม่ง ปล่อยไปไปเลย ตัวดี พอเวลาน่ะไอ้เหี้ย
ทิ้งให้มันพันเลย
แม่ง พอเวลาพอเวลานั่นแม่งปล่อยไอ้เวน ตัวดีน้ำหนักดีมากเลยพี่ น้ำหนักแม่งดีมาก
นี่ต้องดูตัวนี้นี่นี่ใครดูนี่ส่งส่งก่อน
ฮะ
อยากโดนจับไหมเฮบูล
เดี๋ยวเรียกตำรวจให้
<laughs>
เดี๋ยวเรียกตำรวจให้
นี่นี่นี่ต้องส่งนี่ส่งนี่ส่ง ส่งแล้วไงว่ารีบลากมาเลยครับนี่
อันนั้นมัน
ครับ
อันนั้นมันติดเลย
นี่นี่นี่
โห
นี่นี่ระดับเทพกระตกอย่างนี้ปูนี่นี่
จ้า
ตัวใหญ่มากโอ้โหไข่อีกแล้วโอ้ตูดตุงเลยดูดิ
ฮะ ฮะ โอ้ไม่ต้องตกแล้วรับจ้างมัดปูอย่างเดียว
นี่บูได้ไข่อย่างเดียวเลยเว้ย
ฮะ
อืม
โอ้อย่างรู้เลยจับหลุดจับหลุด
ยืดกดขังสูงไม่อยู่อ่ะ
ยอดสวิงยอด ต้องช้อนให้อยู่นะ ผมไม่ช้อนอยู่ตลอดนะพี่นะ
โอ้โห โอ้พี่ไม่ต้องไปเน้นเน้นมันหรอกพี่ดึงมันขึ้นมาเลย
ไม่ได้พี่
ตักปุ๊บเลย
มันมันไม่ติดเราดึงปูเรารู้
เนี่ยโธ่ดูมือช้อนด้วย
เออ <laughs> ขอบคุณครับแหมมันน่าไหมเนี่ย สองตัวเองพี่ มันเอาสองทีแล้วไม่ได้ตัวมัน นี่เวลาแกะก็เวลาแกะก็ถอกตูดมันออกพี่ ถอกตูดมันออกอ่ะ
อืม
ไม่ต้องถอกนะ
ทางอย่างเดียวครับ ทางเปลี่ยนใหม่
ผมอยากยกขึ้นเลยให้ยาแล้วอีกแล้ว เนี่ยได้ให้งั้นอ่ะ ปูอะไรกันยุกยุกวะ เฮ้ยเอาดีปูกยุกยุกอะได้ไงวะปูกยุกยุก
ตัวที่สองมาแล้วท่านผู้ชม หลุมไหนแจ๋ว
หลุมนี้หลุมเดียวเลย
ตรงเดินกลาง เดี๋ยวตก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 คันให้นบูนะ อ๋อเราก็ว่า เอ๊ะทำไมนะบอก
ยึดบูก็ตกไม่ค่อยเก่งไง
อาศัยเน้นเข้าร่วมอย่างนั้นป่ะ
ยับเลยครับ
นะ ได้เยอะเหรอ
ไม่ได้หยุดเลยนะ
โอ้โห
ทางอวนตรงนู้น
โอ้โห เฮ้ยลองไปนู่นนะดิ
หลอกหลอกหลอกเปล่าไม่รู้
อยู่ได้
ย้ายย้าย อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้แล้ว
คอยคอยติดตามนะครับช่อง JuJu On Tour นะครับตอนจูจูตกน้ำนะครับผม
ตังไม่หาหาแต่เรื่องวันวันหนึ่ง รายการนี้
ติดตามนะครับช่องจูจูออนทัวร์นะครับ
ฮะ นี่ไงเดี๋ยวจะไปนี่ไง
ครับ
ดูดิเซฟไปแป๊บเดียวได้ละ
นักล่ากุ้งหน้าล่าปลานะครับ คอยดูนะครับตอนจูจูตกน้ำนะครับ
โอ้ยพี่อย่าดิ เร็ว เร็ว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  เร็ว เร็ว เร็วเดี๋ยวไม่ทันเร็ว เร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทัน ฮะ อุ้ย เร็ว กินแล้วหรือเปล่า ต้องลองดู อืมกินแล้วกินแล้ว ตัวมันอาจจะไม่ใหญ่นะท่านผู้ชม แต่มันเป็นปูไข่ครับอืม โดนแล้วครับมันเป็นปูไข่ตัวไม่ใหญ่แต่เป็นปูไข่ครับ วิธีปลดปูก็ ง่ายๆครับท่านผู้ชมกดตูดเอาไว้นะครับ นี่ครับ อืม อีกหนึ่งตัวครับท่านผู้ชม นะครับ นี่ เอาครับท่านผู้ชม ปูจับอีกแล้ว นะครับ อืม นี่ เป็นปูไข่นะท่านผู้ชมโอ้โหสองตัว นี่ มาแล้วสองตัวเลยท่านผู้ชม ดูนะครับเป็นปูไข่ด้วย จับดีจับดี นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมปูไข่ นะครับ เดี๋ยวสองตัวเลย อ่า นะครับ ไม่ใช่ตัว วิธี วิธีปลดปูก็ไม่ไม่ยากครับท่านผู้ชมก็อย่างที่ผมบอกอะคือ ถอดจากด้านหลังนะครับเห็นพันแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับถอดจากตูดมานะครับเนี่ยคลี่มัน ออกสวยๆเดี๋ยวมันจะออกเอง นะครับ ถลกถลกจากตูด นะครับ เนี่ยนะครับจำเป็นต้อง บางคนก็ดึงออกตาหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับ ถลกจากตูดออกมา มันก็จะง่ายหน่อย เนี่ยครับท่านผู้ชม พอนั้นมันจะพันยังไงก็แล้วแต่ช่างมันครับ พอเราปลดตูดมันปลดตูดมันได้มันก็ทุกอย่างก็สบายแล้วครับก็โอเคละมันจะง่ายครับ นี่ตัวนี้ง่ายหน่อย อืม นี่ นี่
บางทีมันเกาะอยู่ชายเลยนะ
ว้าว อ่า
เห็นไหมนะเห็นมันวิ่งปุ๊บ
วิ่งเลย เดี๋ยวปล่อยวาบ
ใช่
โอ้ยโอ้ปูคู่ จับคู่กันมา พอเห็นแดงๆปุ๊บเอาสวิงข้างใต้ช้อนเลยข้างใต้เลยนั่นแหละ
ตัวเมียด้วย
ตัวเมียด้วยโอเคขอบคุณครับผม ฮะ โอ้ยสองตัวเลยสองตัวเลย ตัวเมียด้วยตัวเมียคู่เลยขอบคุณครับ ตัวเมียคู่เลย
มายังเดินมายังดูดิเรือม่วงอ่ะอ๋อยังขุ่นอยู่ในนู้นอยู่เลย
ฮะ ปูกระปิ๋วไง ปูจิ๋วจิ๋ว
ทันเลย
ฮะ แน่นอนปะตัวนี้เราเฝ้าอยู่
ตรงนี้ต้องไปวางตรงนี้ต้องไปวางรับปากรูอะ
ท่านผู้ชม ฮะ ไม่ใช่หรอกเราเห็นมัน โหแก่งักเลย แก่งักเลยท่านผู้ชมตัวนี้ ดูแม่งหนีบแบบไม่ยอมอ่ะ ตอนนิ้วเข้าไปแล้วก็บันเทิง ดู หนีบแบบไม่ยอมอ่ะโอ้โห อุ้ยอุ้ย โหเกือบไปเกือบไป เกือบมองเท่งไปนะผู้ชม ได้แล้วครับ โอ้โห โอ้ตัวกระเปียก ตัวกระเปียกหนึ่งแต่เป็นปูไข่ ท่านผู้ชม แล้วนี้
อันนี้มีเกาะไอ้ตัวนี้เราไม่ยอมเกาะตัดเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตัวนี้เกาะนั้นนี่ตัวนั้นว่าลากมาใกล้ๆเลยมันไม่เกาะ
โอ้ โหอันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ลูกฟุกนะเนี่ย โอ้ โหอีกตัวหนึ่งข้างล่าง สองตัวคู่เลยครับท่านผู้ชมอีกแล้ว เต็มแล้วท่านผู้ชมเต็มกระป๋องแล้ว ท่านผู้ชมเพียบเลยนะครับสุดยอด เต็มกระป๋องปูมันเดินดีมากครับตอนนี้โอ้โห นี่นะครับนี่ยังคาอยู่นี่เลยนะครับ ยังคาอยู่นี่ตัวหนึ่งอยู่นู่นอีกโอ้โหนะครับยังจับยับเลยท่านผู้ชมดู โอ้โห ตัวใหญ่ท่านผู้ชมดู มานี่ตัวเร่งเลย มาตัวเร่ง นี่นี่สองตัว ตัวเมียด้วยเอ้ย สองตัว ดู นี่กินอีกแล้วท่านผู้ชม นะครับ ปูกินแนวนอก นี่ท่านผู้ชม นี่ไงผมบอกแล้วว่าตัวใหญ่ นี่ครับมาแล้ว เห็นไหม บอกแล้วว่าตัวใหญ่ท่านผู้ชม ตัวสุดท้ายของเราแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม งามแต่งามแต่ งามแต่ครับ งามแต่งามแต่ แล้วก็นี่อีกท่านผู้ชมดูนะครับจะหมดเวลาแล้วเหลือชั่วโมงเดียว ไปลุ้นกันนะครับผมก็อยากลุ้นเหมือนกันผมก็ยังไม่นับว่ากี่ตัว อยากจะลุ้นพร้อมกับท่านผู้ชมเหมือนกันนี่ ดูนะครับ ปิดไปก่อน เอาครับท่านผู้ชมหมดเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ก็ห้าโมงเย็นละนะครับ สำหรับทริปนี้ก็โหสนุกมากเลยนะครับ ไม่ได้มาบ่อของพี่นกนี่สองแมตช์ละ นะครับเพราะว่าติดอยู่เวรเลยไม่ได้มานะครับทริปนี้มีโอกาสได้มาก็ สมกับที่เราตั้งตารอเลยนะครับโหโดนเนี่ยเยอะมากครับตั้งแต่เช้านะครับนี่ก็เป็น นี่ก็เป็นผลงานของเราท่านผู้ชมดู โหอย่างเยอะอ่ะท่านผู้ชม เป็นพวงเป็นพวง นะครับแล้วก็นี่ได้ถังอีก นะครับเยอะมากนะครับ ดู โอ้ เดี๋ยวดูผลงานกันครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นผลงานของเรานะครับ นี่ แบบเยอะจัดๆเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเร็วเร็วเรียงก่อนนะครับ เล็กใหญ่ก็ไม่รู้ เพียบเลยนะครับ สรุปผลงานวันนี้คือสี่สิบสี่ตัวท่านผู้ชมโหสุดยอด นะครับ โอ้โห สำหรับทริปนี้ต้องขอขอบคุณพี่นกด้วยนะครับที่อุตส่าห์จัดทริปดีๆให้พวกเราได้ ตกปูกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็สนุกมากๆเลยนะครับก็อย่าลืมกดติดตาม JuJu On Tour ด้วยละกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ sub กำลังมา sub กำลังมา โอเคไปละบ๊ายบาย